พ่อคุณแม่ไม่เก่งภาษาอังกฤษจะช่วยให้ลูกเตรียมสอบ IELTS อย่างไรดี ในเคสนี้นะคะ มีผู้ปกครองหลายคนมาปรึกษาเมย์เพราะว่าเขารู้ว่าน้องเนี่ยจะต้องเตรียมตัวเพื่อสอบ IELTS แต่ว่าไม่รู้ว่าจะจะช่วยน้องเตรียมตัวยังไงอะเพราะว่าตัวเองภาษาอังกฤษก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยในคลิปนี้เมย์จะมีแนวทางในการแนะนำนะคะ คุณพ่อคุณแม่เพื่อที่จะให้น้องเนี่ยได้เปรียบในตอนที่ไปสอบจริงนะคะ สวัสดีค่ะ ครูเมย์เองนะคะ จากสถาบันออนไลน์ fmcp english เมย์คือครูผู้สอนนะคะ คอร์ส ielts at home ซึ่งเป็นคอร์ส ielts ออนไลน์แห่งเดียว ที่การันตีผล เจ็ดจุดศูนย์ หรือคืนค่าเรียนให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะมาดูกันเลยนะ ประการแรกเลยนะคะก็คือสร้างสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมกับการเรียนรู้ นั่นก็คือถึงแม้ว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษบ่อย แต่ก็สามารถที่จะเปิดเพลงหรือรายการภาษาอังกฤษในบ้านนะคะ ถ้าน้องชอบดูแบบอันเนี้ยไม่ได้พูดถึงน้องม.ปลายอย่างเดียวนะ พูดถึงน้องกระทั่งแบบประถมด้วยซ้ำหรืออนุบาลด้วยซ้ำนะคะ เริ่มตั้งแต่เด็กๆอ่ะยิ่งเริ่มตั้งแต่ตอนที่น้องยังเล็กอ่ะยิ่งดี เพราะว่าน้องจะซึมซับภาษาได้เร็วมากนะคะถ้าน้องอยากดูการ์ตูนก็ให้ดูการ์ตูนภาษาอังกฤษใช่ไหมเขาจะได้ชินกับสำเนียง เขาจะได้ชินกับการออกเสียงอะไรต่างๆนะคะ ถ้าเกิดน้องชอบดูพวกสารคดีก็ให้น้องดูสารคดี National Geographic ที่เป็นภาษาอังกฤษนะ สร้างสภาพสิ่งแวดล้อมในบ้านนะให้เป็นภาษาอังกฤษ มีภาษาอังกฤษให้เห็นเยอะแยะนะคะ จะทำให้สิ่งนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ธรรมชาติสำหรับน้อง หาหนังสือหรือบทความภาษาอังกฤษ อันนี้นะคะ ตอนเมย์เป็นเด็กๆเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ก็จะพาไปร้านหนังสือ แล้วเมย์ก็จะเลือกนิทานนะคะ เล่มเล็กๆเนี่ยมานั่งอ่าน แน่นอนมีคำศัพท์ที่ไม่รู้เยอะนะคะ แต่เมย์ก็แบบหาคำศัพท์ว่าอันนี้แปลว่าอะไร อันนี้แปลว่าอะไร แล้วก็พยายามที่จะเข้าใจเรื่อง เพราะว่าสนใจตัวนิทานนั่นไง ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องคอยสังเกตน้องว่าน้องชอบแนวไหน ถ้าน้องชอบเกี่ยวกับการอ่านนะคะ ก็ส่งเสริมเรื่องของการซื้อแมกกาซีน ซื้อหนังสือพิมพ์ ซื้อหนังสือนิยายต่างๆนะคะ ที่เป็นแนวที่น้องชอบ ขอให้เป็นภาษาอังกฤษแล้วกัน ให้ลูกฝึกเขียนไดอารี่หรือบันทึกประจำวันเป็นภาษาอังกฤษ โอ้โห อันนี้เป็นการฝึกที่ดีมากนะคะ เพราะว่ามันจะฝึกเขียน writing ทำให้น้อง ไม่ไม่มีปัญหาในส่วนตรงนี้ เพราะว่านักเรียนที่มีอายุในระดับหนึ่งนะคะ เขาเรียนภาษาอังกฤษมาแบบเหมือนกับสไตล์คุณครูคนไทยสอนนะ ดังนั้นเนี่ยเขาจะไม่ค่อยได้ใช้ในการเขียนสักเท่าไหร่ จะเหมือนกับเน้นสำหรับการทำข้อสอบ ดังนั้นเวลาที่เขามาติว ielts กับเมย์เนี่ย ถึงแม้ว่าเขาเรียนภาษาอังกฤษ grammar present simple เนี่ยมาประมาณ สิบ ครั้ง เขายังเริ่มไม่ถูกเลยนะ เขาไม่รู้เลยว่าประธานอยู่ตรงไหน กริยายังไง adjective ตำแหน่งใดแต่ถ้าให้น้องฝึกตั้งแต่ตอนเด็กๆ เขียนเท่าไหร่เท่านั้นนะคะ ไม่ต้องมีเนื้อหามากมายอ่ะ วันหนึ่งไม่ทำอะไรเขียนหน่อยๆก็ยังดี จะช่วยให้น้องอ่ะฝึกการเรียงประโยคนะคะ แล้วก็ทำให้ทักษะการเขียนเนี่ยเป็นสิ่งที่ธรรมชาติมากขึ้น ใช้แอปพลิเคชันช่วยฝึกภาษาอังกฤษใช่ค่ะ สมัยนี้มีแอปเยอะแยะเลย ไม่ว่าจะเป็น เกี่ยวกับเกมต่างๆนะคะ มีนักเรียนคนหนึ่งตอนที่เมย์เคยสอนน้องตอนป หก อ่ะ ภาษาอังกฤษเก่งมากนะคะ เมย์ก็ถามเขาเออเนี่ย ไปเรียนนานาชาติมาหรือสองภาษา เขาบอกไม่ น้องคนนี้เรียนโรงเรียนไทยธรรมดา แต่สาเหตุที่น้องพูดภาษาอังกฤษเก่งฟังเข้าใจมีเรื่องเดียวค่ะ น้องชอบเล่นเกมกับคนต่างชาติ คือน้องจะแบบใส่หูฟังอ่ะ แล้วก็พูดเป็นภาษาอังกฤษอ่ะนะคะ ฟังไปพูดไปอ่ะ แล้วก็เล่นไปกับเพื่อนคนประเทศอื่นๆอ่ะ เพราะมันสนุกด้วยไง แล้วก็มันได้ใช้ภาษาอังกฤษอ่ะ ดังนั้นน่ะน้องจึงซึมซับการใช้ภาษาอังกฤษแบบเจ้าของภาษาแบบเต็มที่เลย เมย์เห็นแล้วแบบโอ้โห คือแบบสุดยอดเลยค่ะ เนี่ยแหละคือการฝึกภาษาอังกฤษที่ได้ผล ฝึกบวก เอ่อ ฝึกแบบเอามาผสมในสิ่งที่คุณชอบ สิ่งที่น้องชอบ ไม่ใช่ว่ามาเรียนเหมือนกับไปติวเพื่อทำข้อสอบ เหมือนที่คุณเองก็เคยทำมา แล้วมันได้ผลไหมล่ะ ก็ไม่ได้ผล ใช่ไหมคะ ต่อมา ให้กำลังใจและสนับสนุนทางอารมณ์ หมายความว่า เอ่อ คือเน้นย้ำความสำคัญนะคะ มากกว่าความสามารถ ไม่ใช่ว่า อ๋อ เก่งยังภาษาอังกฤษเก่งยัง คือไม่ต้องคอยถามน้องแบบนั้นนะ เพราะว่าภาษาอังกฤษมันไม่มีคำว่าเก่งที่สุด มันมีแต่คำว่าพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะคะ ขนาดเจ้าของภาษายังไม่รู้คำศัพท์ทุกคำเลย ดังนั้นจะให้น้องมาเก่งภาษาอังกฤษแบบที่สุดอะคงยากนะคะ แต่ถ้าน้องรู้คำศัพท์ใหม่ หนึ่งถึงสอง คำต่อวันเนี่ย นี่ถือว่าสุดยอด นะคะ เอ่อ ช่วยลูกกำหนดเป้าหมายที่เป็นไปได้ เช่น วันละหนึ่งชั่วโมง วันละครึ่งชั่วโมง ขึ้นอยู่กับว่าน้องเนี่ยสามารถรับข้อมูลตรงเนี้ยได้มากน้อยขนาดไหนนะคะ อย่าไปกดดันเขา เพราะว่า ielts เนี่ยยิ่งฝึกทักษะได้นานเท่าไหร่ การที่น้องจะทำคะแนนที่ต้องการเนี่ยก็มีมากขึ้นเท่านั้นนะคะ เพราะว่า ielts ทดสอบพื้นฐานของทักษะของน้อง ถ้าน้องฝึกมาเยอะ น้องก็ได้คะแนนเยอะ ถ้าน้องไม่ได้ฝึกมาแล้วน้องคิดว่าเทคนิคจะสามารถตอบโจทย์ได้อะไม่ใช่เลย นี่ไม่ใช่ข้อสอบแบบนั้นนะคะ ให้รางวัลเล็กๆน้อยๆ เมื่อลูกบรรลุเป้าหมาย เช่น เดือนหนึ่งนะคะ ฝึกวันละหนึ่งชั่วโมงครบ ก็พาไปเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ย ทำให้เขามีเป้าหมายที่เขาจะทำเพื่อที่เขาจะได้ได้รับผลบวกในส่วนตรงนี้นะคะ เป็นรางวัลที่ ทำให้น้องเนี่ยมีความกระตุ้นในการเรียนรู้มากขึ้น คุณพ่อคุณแม่สามารถที่จะ เรื่องของถ้าเกิดไม่มีแนวทาง ถ้าเกิดไม่อยากที่จะแบบ คิดเองว่าเออจะต้องแบบ สร้างแผนการเรียนใดให้น้องฝึกในแต่ละวันเนี่ย เมย์ก็แนะนำว่าให้ มาปรึกษาเมย์ได้นะคะ เพราะว่าในคอร์ส ielts at home เนี่ยเมย์เห็นปัญหาตรงนี้ ไม่ใช่แค่น้องชั้นม สี่ ถึงม หก หรอก ขนาดนักเรียนแบบชั้นปริญญาตรีโทเอกอะเขายังต้องมีแผนการเลยว่าในแต่ละวันเขาต้องฝึกยังไง เพราะว่าถ้าเกิดไม่รู้แนวทางในการฝึกแล้วมานั่งทำเองเนี่ยบอกเลยค่ะว่าไม่ได้ผล ดังนั้นเนี่ยเราสร้างตรงนี้มา นักเรียนที่ฝึกตามตรงเนี้ยก็ทำคะแนนได้รวดเร็วนะคะ และไม่ว่าจะสูงขนาดไหนเขาก็ทำได้ เพราะเขาฝึกทักษะที่มีแผนที่มีแบบแผนการเรียนที่ชัดเจนในแต่ละวันไง ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดไม่ไม่แน่ใจว่าจะต้องสร้างแผนการเรียนให้น้องยังไง มาให้เมย์ทำให้จะดีที่สุดนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเมย์แค่ขอว่าให้ให้เช็คแล้วกันนะว่าแต่ละวันเนี่ยน้องทำครบไหม ถ้าทำครบก็โอเคไปดู Netflix ไปเล่นอะไรได้ แค่นี้นะคะวางแผนการเรียนให้ลูกก็คือมีกำหนดการเรียนภาษาอังกฤษประจำวัน ถ้าเป็นเวลาเดิมในแต่ละวันจะดีมากเลยนะ เพราะว่าน้องจะรู้เลยว่าอย่างเช่นหกโมงเย็นอะว่าน้องจะต้องทำยังไงนะคะ แบ่งเวลาฝึกแต่ละทักษะว่าอะไรอะไร แต่ถ้า ถ้าเกิดไม่อยากที่จะยุ่งตรงนี้ ถ้าเกิดไม่แน่ใจ เดี๋ยวเมย์จัดให้นะคะให้ลูกทำข้อสอบจำลองทุกสัปดาห์ ใช่ค่ะ เพราะว่าการติวของ ielts at home เนี่ยเมย์ให้การจำลองสอบไม่จำกัดครั้งอยู่แล้ว ดังนั้นน้องจะได้สามารถรู้เลยว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยน้องอยู่ตรงไหนแล้ว เราจะต้องพัฒนายังไงต่อไป ฝึกสนทนาภาษาอังกฤษกับลูกนะคะ ถึงแม้ว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่เก่ง แต่ก็สามารถทำแบบประโยคเบสิกได้นะคะ ให้ลูกอธิบายเรื่องราวเป็นภาษาอังกฤษ หรือว่าใช้คำถามง่ายๆ ในการถามเป็นภาษาอังกฤษ เช่น How was your day? What did you learn today? อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้ลูกพูดหน้ากระจกหรืออัดเสียงตัวเองเพื่อฝึกออกเสียง เขาเรียกว่าการพูดหน้ากระจกเนี่ยจะทำให้น้องเพิ่มความมั่นใจเห็นตัวเองเวลาพูดภาษาอังกฤษนะคะ เป็นการฝึกที่ดีมากเลย โอเค ต่อมานะคะ หก กับ เจ็ด ข้อ หก คือสนับสนุนให้ลูกหาคู่ฝึกภาษาอังกฤษ อันนี้ก็คือใครมีเพื่อนคนไหนที่แนะนำ เอ่อ ที่มีความสนใจในทางด้านการพูดภาษาอังกฤษอ่ะ ก็ให้มาฝึกด้วยกันนะคะ หรือใช้แอปพลิเคชัน เช่น Hello Talk หรือ Tandem หรืออะไรแบบนี้ที่มีเกี่ยวกับการฝึกภาษาอังกฤษ พูดภาษาอังกฤษโดยเฉพาะนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็มีคลาส speaking ด้วย เพื่อที่น้องจะได้เข้ามาฝึกกับเจ้าของภาษาโดยตรงนะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเวลาที่ให้น้องไปคุยภาษาอังกฤษกับคนแปลกหน้า เราก็ไม่รู้ว่าคนแปลกหน้านั้นเนี่ยมีเป้าหมายใดกับลูกใช่ไหม มันก็มีความกังวลของคุณพ่อคุณแม่ในตรงนี้ ซึ่งเมย์เข้าใจนะคะ ดังนั้นเนี่ยการเมย์แนะนำว่าให้มาฝึกกับ teacher ของเมย์ดีกว่า เพราะว่า teacher ของเมย์คือมาแนวสอนทั้งนั้น เราก็ฝึกเพื่อทำข้อสอบโดยเฉพาะ ข้อเจ็ด การจำลองสอบสำคัญมากค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่มีการจำลองสอบเนี่ย คุณพ่อคุณแม่จะดูยากมากว่าที่น้องฝึกมาเนี่ยมันถึงไหนแล้วนะคะ ดังนั้นไม่จำเป็นต้องเสียค่าสอบครั้งละ หกพันเก้าร้อย กว่าไป เอ่อ กว่าบาทไปฟรีๆ คุณสามารถที่จะทำการจำลองสอบนะคะ ในระบบที่เมย์สร้างไว้อะ ยังไม่จำกัดครั้งเลย เพื่อดูว่าน้องพร้อมตรงไหน เราก็จะได้พัฒนาตรงไหนเพิ่มเติม โอเค มาดูสรุปนะคะ ก็คือ ถึงแม้ว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่เก่งภาษาอังกฤษ แต่สามารถที่จะช่วยตรงนี้ได้ ก็คือสร้างสภาพแวดล้อมส่งเสริมการเรียนรู้เนาะ ให้กำลังใจลดความเครียด เข้าใจค่ะว่าภาษาอังกฤษเป็นสิ่งที่น้องจะต้องฝึกระยะยาว แค่เป้าหมายที่ว่าน้องชอบภาษาอังกฤษอะ แค่เนี้ยพอ เพราะว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่เห็น นักเรียนหลายคนนะคะ ที่มาคุยกับเมย์ปรึกษาเมย์เรื่องข้อสอบ ielts เนี่ย เขาจะเริ่มจากว่า ไม่ชอบภาษาอังกฤษหรือเกลียดภาษาอังกฤษแบบเนี้ย ซึ่งมันทำให้ทัศนทัศนคติของเขามันแย่มาก ดังนั้นถ้าเราเกลียดอะไร เราก็ไม่ทำมัน ใช่ไหม mindset เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ ดังนั้นเราจะต้องเปลี่ยนตรงนี้ก่อน เพื่อให้น้องเนี่ยชอบภาษาอังกฤษ พอน้องชอบภาษาอังกฤษขึ้นมาเนี่ย น้องก็จะน้องก็จะ หาอะไรที่เป็นภาษาอังกฤษอะนะคะ มา มา มาฟังมาอ่านเองอะโดยที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องแบบ โอ้โห บังคับอะไรมากมายนะคะ วางแผนการเรียนให้ลูก ถ้าวางแผนไม่เป็น มาปรึกษาเมย์เดี๋ยวเมย์จัดตรงนี้ให้ สนับสนุนให้ลูกฝึกพูดภาษาอังกฤษและฝึกการทำจำลองสอบสม่ำเสมอ โอเคค่ะ ข้อสอบ ielts เนี่ยไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะ เพียงแต่ว่าน้องจะต้องมีเวลาที่เพียงพอในการฝึกทักษะในส่วนตรงนี้ แล้วก็มีแผนการเรียนที่ชัดเจนนะคะ ที่จะช่วยให้น้องนำทาง ที่จะช่วยนำทางน้องอะเพื่อไปถึงคะแนนที่น้องต้องการ โอเคค่ะ ไปเจอกันในคอร์ส ielts at home นะคะ สวัสดีค่ะ